ตัวเต็งอันดับที่หก กัปตันวันของโอม WKO หรือว่า เอ็ม บี เค กัปตันวันของโอมครับ ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับ จากสุราษฎร์ธานี เป็นมวยขวา เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณครับ ซึ่งนะครับได้สิทธิ์เป็นมวยตัวสำรองครับ เนื่องจากทางฝั่งของไม่ว่าจะเป็นลุ่ง ทะยานฟ้าหรือว่านำขบวนครับ ไม่สามารถทำหนักได้ ทำให้แสงตะวันและกัปตันวันของโอมครับ ได้สิทธิ์ในฐานะตัวสำรองเข้ามา ชกนะครับ แทนทั้งคู่ครับ ซึ่งในรายการของมวยรอบปูนเสือของตัวสำรองครับ ทางฝั่งกัปตันวันของโอมครับ สามารถเอาชนะเพชรปรีชาสอการไฟฟ้ามาได้นะครับ ทำให้ได้สิทธิ์ครับ มาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ครับ อีกคนหนึ่งที่มีโอกาสเข้ามานะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงคิวมั้งครับ ก็คือเก่งลบนายกเกรียงไกรนี่ก็ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นของกัปตันครับ เพราะว่าสองไฟล์ล่าสุดกัปตันก็ไปแพ้คนนี้มานะครับ จุดเด่นของกัปตันวันของโอมครับ ก็คือลูกหัวจิตหัวใจนะครับ เป็นมวยที่ไม่ยอมแพ้ และเป็นมวยที่ออกอาวุธได้ค่อนข้างหนักแรงนะครับ ประเภทเตะได้สะเทือนน้ำสะเทือนบกอีกคนหนึ่งครับ ประเภทต่อยหมัดเตะนี่ถือว่าทำได้ดีครับ อาวุธมวยค่อนข้างคมอีกคนหนึ่งครับ แต่ด้วยเส้นทางของกัปตันนะครับ ก็ยังมองว่ามีโอกาสเข้ารอบนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องชนะสองไฟต์นะครับ จึงจะได้เข้ารอบ และไม่มีโอกาสแพ้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องทำหนักให้ได้ทั้งสองไฟต์ในรอบแปดคนสุดท้ายครับ